รู้ไหมครับว่า Bigbot เอ ไอ เนี่ยสามารถทำเงินได้ วันนี้มีหนึ่งคำถามจากเพื่อนๆนะครับ เรามาตอบคำถามนี้กันครับ Bigbot เอ ไอ เนี่ยเป็น digital product นะครับ digital product ก็คือ Product ที่เราจับต้องไม่ได้ เหมือนเช่นเดียวกับพวกซอฟต์แวร์ หรือพวกโปรแกรมต่างๆนะครับ บางทีเราใช้งานเห็นไหมฮะ เราไปเช่ามารายเดือนรายปีก็แล้วแต่ พวกนี้เป็น digital product แล้วมันมีมูลค่าของมัน เราก็เลยสามารถที่จะสร้างรายได้จากพวก digital product ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ Bigbot เนี่ยเขาเปิดโอกาสทุกคนเนี่ยเข้าไปเล่นฟรี แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะอัปเดตนะครับเป็นสมาชิกรายเดือนหรือเป็นสมาชิกรายปีเนี่ยครับเขาก็จะมีสิทธิ์นะครับในการที่จะมีรายได้ที่ที่เรียกว่า Affiliate โปรแกรมนั่นเองนะครับ ตัว Affiliate เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยนะ เช่น TikTok เนี่ยเขาเป็นระบบ Affiliate นะให้คอมมิชชั่น ตัว Bigbot ก็เหมือนกันครับ สามารถให้คอมมิชชั่นคุณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นใครที่สนใจนะครับที่ bio คุณจะรู้ว่าวิธีการทำเงินวิธีการขาย digital product เนี่ยขายอย่างไรให้ได้เงินขายอย่างไร โดยที่คุณไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะคุณไม่เหมือนไม่เหมือนสินค้าอื่นเนาะสินค้าอื่นคุณต้องดูแลหลายอย่าง ซอฟต์แวร์เนี่ยคุณมีมือถือเครื่องเดียว แล้วก็โค้ดโค้ดเดียวเท่านั้นนะครับให้เพื่อนไปเป็นเพื่อนกับเรา แค่เพื่อนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับ Bigbot แล้วก็ใส่โค้ดของคุณ เช่นนี้คุณก็จะสร้าง community ของคุณ แล้ว community ของคุณนี้แหละฮะคือบุคคลที่จะทำเงินให้กับคุณได้ด้วย สนใจอย่าลืมดูที่ข้อมูลนะฮะหรือสอบถามเข้ามาได้เลย